ในขณะเดียวกันนะคะ ทางเทศบาลนคร YALA ค่ะ ก็ได้มีการเปิดพื้นที่การจัดสัมมนาวิชาการการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข บนความหลากหลายทางวัฒนธรรม ภายใต้งานมาลายูเดย์ at YALA ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำปี 2566 ค่ะ เทศบาลนคร YALA ร่วมจัดสัมมนาวิชาการการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขบนความหลากหลายทางวัฒนธรรม เสน่ห์ประเพณีท้องถิ่นมาลายูในงานมาลายูเดย์ at YALA ประจำปี 2566 ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 8 ที่ห้องประชุมเทศบาลนคร YALA โดยมีนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญ นายกเทศมนตรีนคร YALA ตัวแทนจากประเทศมาเลเซีย ตัวแทนจากสาธารณรัฐอินโดนีเซีย อาจารย์ชุมศักดิ์นรารัตน์วงศ์ตัวแทนจากประเทศไทย ร่วมเสวนา และอาจารย์อัฟฟาน มาปะล่ามแปลภาษาต่างประเทศดำเนินรายการ โดยทางนายกเทศมนตรีนคร YALA ค่ะ ได้กล่าวถึงการจัดสัมมนาในครั้งนี้ เป็นหนึ่งในโครงการศาสนาสัมพันธ์มาลายูเดย์ at YALA ประจำปี 2566 ประจำปี ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 8 นะคะ ประจำปี 2566 โดยร่วมกับสถานกงสุลใหญ่ประเทศมาเลเซียจังหวัดสงขลา สถานกงสุลอินโดนีเซียจังหวัดสงขลา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด YALA และจังหวัด YALA ร่วมกันจัดงานระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2566 ที่บริเวณโรงสนามพิธีช้างเผือก ซึ่งก็มีกิจกรรมมากมาย ซึ่งสำหรับการจัดกิจกรรมสัมมนา ก็เพื่อที่จะให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่รวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียง และประเทศเพื่อนบ้านได้มีการสร้างพื้นที่แห่งการสร้างกระบวนการการเรียนรู้ข้ามวัฒนธรรม อีกทั้งยังได้รับเกียรติจากวิทยากรจากประเทศมาเลเซีย สาธารณรัฐอินโดนีเซีย และประเทศไทย เป็นผู้ที่มีความรู้ มีความสามารถ และมีความเชี่ยวชาญ เรื่องคาบสมุทรมาลายู ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและตอบข้อซักถามในหัวข้อเสวนาต่างๆ ที่น่าสนใจ ด้านความเป็น Unique of Malayu ค่ะ ซึ่งก็มีความเหมือนและความแตกต่างของวัฒนธรรมที่เหมือนกัน และนำวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์มาใช้ในการสานประสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันในพื้นที่บนความแตกต่างของวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในเชิงของพหุวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับ